เอ็ดด้วย
ครับ เก่งครับ ใช่ แบบนั้นแหละ อร่อยไหม อร่อย กินเยอะๆ
ป๊าป๊าด้วย
ขอบคุณครับ ตักให้ป๊าป๊าด้วย
เปาด้วย
แล้วก็ตักให้เปาด้วยครับ กินหมู ผมกินหมูด้วย เก่ง ตักหมูให้ป๊าป๊าด้วยดิ ตักหมูให้ป๊าป๊าด้วย
ขอบคุณป๊าป๊าด้วย
ใช่ แบบนั้นแหละ ครับ ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย ไม่ ครับ ใส่ปาก